ก็ทั้งหมดนี้เป็นรถที่ส่วนใหญ่แล้วผมคาดว่าคงจะไม่เข้ามาขายในประเทศไทยนะ เป็นรถจีนแต่จะไปผลิตในยุโรปก็จะวิ่งได้ไกลถึง 820 กิโลเมตร ไม่ต้องมีคนขับก็วิ่งได้ หน้าตามันดูดีนะ นี่ถ้าเป็นวิ่งใน เมืองไทยนี่ผมต้องหาทางไปลองนั่งดู10 ปีที่แล้วเนี่ยในเมืองไทยก็มีขาย เป็นรถ Porsche 911 ที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่เคยมีรถ Porsche 911 คันไหนที่แรงเท่านี้นะครับ แต่ว่ารุ่นที่เห็นในบนจอเนี่ยไม่มาแน่นอนนะครับ เพราะเป็น
เสน่ห์ของงาน IAAMobility ไม่ได้มีแค่รถคอนเซปต์สุดล้ำ แต่ยังรวมถึงรถอีกหลายกลุ่มที่ช่วยเติมสีสันให้กับงาน ทั้งรถรุ่นใหม่และรถรุ่นพิเศษ รถไร้คนขับที่สะท้อนทิศทางความสนใจของตลาดยานยนต์โลกรถยนต์วันนี้ คุณชูศักดิ์ชมจินดา บรรณาธิการฝ่ายต่างประเทศนิตยสารฟอร์มูล่าได้คัดเลือกรถที่น่าสนใจจากงาน IAAMobility 2025 มาให้ชมกัน บอกเลยว่าแต่ละคันไม่ธรรมดาค่ะ
สวัสดีค่ะน้าช
สวัสดีครับคุณจูนครับ
ู อันนี้ก็ถือว่าเป็นตอนส่งท้ายนะคะสำหรับงาน IAAMobility นะคะครั้งที่ผ่านมาของปี 2025 นั่นเอง เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะชูได้ติดค้างในเรื่องของรถ Production Car ที่งานไว้นะคะประมาณหนึ่งเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะสัปดาห์นี้เราจะมาดูรถนะคะที่น่าสนใจนะคะของงาน IAAMobility ซึ่งบอกว่าจะมีการผลิตหรือขายจริงในปีนี้แล้วด้วยนะคะ
ที่เราผ่านมา 2 ตอนนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของ concept car
ค่ะ
หรือรถ แนวคิดล้วนๆเลย ซึ่งบางคันก็ อาจจะมีผลิตจริงนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะ ทำให้ดูเฉยๆยังไม่ผลิตจริง
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่ 2 ก็จะเป็น production car ซึ่งก็เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆเลย แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ผลิตในเยอรมนี ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานนะครับ
ค่ะ
ส่วนวันนี้ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็น production car หรือรถผลิตจำหน่ายของประเทศอื่นๆนะ ซึ่งก็มีหลายประเทศนะครับ มีทั้งสวีเดนนะครับ รถจากสหรัฐอเมริกาก็มีนะครับ รถฝรั่งเศสก็มีนะครับแล้วก็มีรถเยอรมันหลงมาคันหนึ่งยังเหลืออยู่อีกคัน
ค่ะ อื ม
ก็ทั้งหมดนี้เป็นรถที่ ส่วนใหญ่แล้ว ผมคาดว่าคงจะไม่เข้ามาขายในประเทศไทยนะ แต่ก็อาจจะมีบางรุ่นบางคัน
<laughs> ค่ะ
ซึ่งจะมีเข้ามาขายในบ้านเรา เพราะว่าเป็นยี่ห้อที่เมืองไทยเรารู้จักกันดี แล้วก็มีจำหน่ายอยู่แล้วในขณะนี้ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าหลากหลายแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมรถคันแรกกันเลยค่ะ
ครับ คันแรกก็เป็นรถยี่ห้อที่ คนไทยเรารู้จักกันดีนะครับ ก็คือรถ Volvo เป็น Volvo ES90 ซึ่งเป็นรถรุ่นใหม่ เริ่มจำหน่ายก่อนงานนี้ 2-3 เดือนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทีมเราเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้เจอตัวจริงก็ที่งานนี้นะครับ เป็นรถ ยี่ห้อ Volvo ซึ่งสัญชาติ สวีเดน รถสวีเดน แต่ปัจจุบัน รถรุ่นนี้ไปผลิตในจีนนะครับก็เลยเป็นรถ made in China นะฮะแต่เป็นรถสวีเดน ก็เป็นรถระดับหรูนะครับ ซึ่งตัวถังยาวถึง 5 เมตรเลยนะครับแล้วก็เป็นรถมีให้เลือกทั้งรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ
ค่ะ
หรือว่ารถขับเคลื่อนทั้ง 4 ล้อ มอเตอร์เดี่ยวหรือ single motor นะครับ ก็จะใช้มอเตอร์ขนาด 245 กิโลวัตต์หรือ 333 แรงม้านะครับ ก็เติมไฟเต็มทีก็วิ่งได้ถึง 650 กิโลเมตรนะครับ
อืม
ส่วนรถ ขับเคลื่อนทุกล้อก็จะเป็น twin motor ให้กำลังรวมสูงถึง 330 กิโลวัตต์หรือ 472 แรงม้านะครับ ก็เติมไฟเต็มครั้งหนึ่งก็วิ่งได้ 700 กิโลเมตร ใหญ่ที่สุดก็จะเป็น 680 แรงม้านะครับ เลือกใช้ได้ตามใจชอบ คันที่ 2 เป็นยี่ห้อที่เชื่อว่าผู้ชมส่วนใหญ่คงไม่รู้จักหรืออาจจะไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือรถยี่ห้อ Lucid
ลูซิด
รุ่น Gravity ก็เป็นรถ Made in USA
อ
ก็คือืผลิตใน
ม
สหรัฐอเมริกานะครับ และก็กำลังเข้าไปทำตลาดในยุโรปนะครับ ก็มาเปิดตัวที่งานนี้เป็นครั้งแรกเลย
ค่ะ
คนไม่ใช่เฉพาะเรานะครับ คนในยุโรปก็เพิ่งมีโอกาสเห็น
อ๋อเพิ่งเห็นพร้อมๆกัน
คันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็เป็นรถ SUV crossover SUV ขนาดใหญ่เลยนะครับ ตัวถังเนี่ยยาวถึง 5 เมตรนะครับ แล้วก็มีสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศดีมากเลย ก็คือแค่ 0.24 เท่านั้นเอง ซึ่งปกติรถ SUV เนี่ยค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศก็อยู่ใกล้ๆ 0.3 นะครับ แต่คันนี้ 0.24 นะครับ ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ชุดนะครับ ให้กำลังรวมมากเลยนะครับ 618 กิโลวัตต์หรือ 828 แรงม้านะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ก็ขนาดใหญ่มากเลย คือถึงขนาด 123 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเติมไฟเต็มเนี่ย ถ้าเป็นรถที่ติดตั้งเก้าอี้ที่นั่ง 2 แถว นั่งได้ 5 คนนะครับ ก็จะวิ่งได้ไกลประมาณ 407 ถึง 450 กิโลเมตรนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นรถที่ติดตั้งเก้าอี้ที่นั่ง
ค่ะ
3 แถว นั่งได้ 7 คน ก็จะวิ่งได้ 386 ถึง 437 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ลดลงมาหน่อยค่ะ
ก็แล้วแต่เลือกเอาจะใช้แบบไหนนะครับ คันนี้ผู้ยี่ห้อเรารู้จักกันดีเลย XPeng นะครับซึ่งเป็นรถจีน
X เผิงค่ะ
ซึ่งมีขายในเมืองไทยแล้ว แต่ว่ารุ่นที่เห็นในบนจอเนี่ยยังไม่มาแน่นอนนะครับ เขาใช้ชื่อว่า XPeng The Next P7 คือปัจจุบันนี้นะครับในเมืองจีนเนี่ยเขามี XPeng เนี่ยรุ่น P7 อันนี้เป็น P7 รุ่นที่ 2 รุ่นใหม่ เขาก็เลยใช้คำว่า The Next P7 จะไปขายในยุโรปนะครับ ก็เป็นรถระดับหรูนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในเมืองไทยเนี่ย ผมคิดไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสมาขายหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น รถที่มีให้เลือกทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือขับมอเตอร์ตัวเดียว แล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลัง หรือใช้มอเตอร์คู่นะครับ Dual Motor All Wheel Drive คือมอเตอร์คู่ แล้วก็ขับเคลื่อนทุกล้อนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็มีให้เลือก 2 ขนาดเลยนะครับ ก็คือขนาด 74.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าต้องการใหญ่ๆหน่อยก็เป็นขนาด
อืมค่ะ
92.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ
อา
ซึ่งถ้าวัดตามมาตรฐานของจีน จีนเขามีมาตรฐานการวัดนะคือเขาใช้ตัวย่อว่า
มีค่ะมี
CLTC เนี่ยนะครับ ก็จะวิ่งได้ไกลถึง 820 กิโลเมตร
โอ้
ซึ่งก็ถือว่าดีนะออกแบบทำให้สามารถไม่ต้องห่วงเรื่อง
วิ่งได้ไกลเลย
ขับไปแล้วเดี๋ยวไฟหมดกลางทาง เพราะวิ่งได้ไกลค่อนข้างไกลนะครับ 800 กิโล820
ค่ะ
กิโลเมตรเลย คันนี้นะครับก็เป็นรถจีน ซึ่งเป็นยี่ห้อที่ เมืองไทยก็มีขายนะครับ คือ leapmtor แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย ยังไม่มี และผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะ เขาตั้งชื่อว่า leapmtor Lafa 5 เพราะปกติเราเห็น leapmtor เขาจะตั้งชื่อเป็นตัวย่อ C10 นะ B10 เป็นรถจีนแต่จะไปผลิตในยุโรป เพราะว่าตั้งใจจะขายในยุโรปเนี่ยนะครับจะผลิตที่โรงงานซึ่งอยู่ที่เมืองที่สเปน
อืมค่ะ
ที่เมืองซาราโกซานะครับ ก็เป็นรถเก๋ง 5 ประตูแฮชแบ็กนะครับ 5 ที่นั่ง ตัวถังก็ยาวไม่ถึง 4 เมตรครึ่งครับ 4 เมตร 43 เซนนะครับ แล้วก็เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังไฟฟ้าล้วนๆเลยครับ ชาร์จไฟทีหนึ่งนะครับ ก็จะวิ่งได้ไกลประมาณ 361 กิโลเมตร เมื่อใช้ แบตเตอรี่ขนาด 56 กิโลวัตต์ชั่วโมง แล้วก็ถ้าใช้ใหญ่กว่านั้นคือ 67 กิโลวัตต์ชั่วโมง ก็จะได้ไกลประมาณ 434 กิโลเมตรนะครับ ก็ ผมก็คิดว่าโอกาสที่จะมาขายในเมืองไทยก็น่าจะมีนะครับ เพราะดูแล้วก็รถหน้าตาอย่างนี้นะรถขนาดนี้ก็ เมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่
Beyond Passion Sing and Kick Sauber F1 Team.
Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV.
คันนี้นะครับก็เป็นรถแปลกนะฮะจะดูแล้วนะฮะคือ ยี่ห้อเราก็คงไม่เคยได้ยินนะฮะก็คือยี่ห้อ Pix นะฮะรุ่น Robobus นะครับ
Pix นะคะ
ก็เป็นรถของสหรัฐอเมริกา ก็จะไปเปิดตลาด
อืม
ในยุโรปนะครับก็เป็นรถที่ ออกแบบให้ใช้งานได้หลายอย่างเลยนะฮะเขาตั้งชื่อว่า Robobus ก็คือใช้เป็นรถบรรทุกคนวิ่งระยะใกล้ๆเป็นคล้ายๆเป็นรถประจำทางนะฮะแต่ว่าวิ่งไม่ไกลมากนะครับวิ่งกลับไปกลับมานะใช้พลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
หรือจะดัดแปลงมาเป็นรถ ขายสินค้าก็ได้นะครับ รถขายเครื่องดื่มนะรถขายอาหารนะครับ
อืม
และก็ที่ดีก็คือเป็นรถที่ไม่ต้องมีคนขับก็วิ่งได้
อา
แต่ก็ต้องมียังต้องมีอยู่นะครับ ต้องมีคนขับนั่งอยู่ในรถ เพราะว่ามีระบบขับได้ด้วยตัวเองระดับ 4 คือยังไม่สมบูรณ์
อื ม
ถ้าสมบูรณ์แบบนี้ 100%นี้ต้องระดับ 5 นะครับ
5
แล้วก็เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆ ซึ่งชาร์จไฟเต็มครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็วิ่งได้ไม่ไกล คือวิ่งได้ประมาณ 120 ถึง 140 กิโลเมตรนะครับ หน้าตามันดูดีนะ นี่ถ้าเป็นมาวิ่งในเมืองไทยนี่ผมต้องหาทางไปลองนั่งดูนะครับ
น่ารักดีค่ะ
อีกคันหนึ่งนะครับก็ของค่ายเดียวกัน อันนี้ไม่ใช่เป็นรถบัสเลยนะฮะ แต่เป็นรถที่ว่า ขับนั่งกันแค่ 2 คนนะครับ ตั้งชื่อว่า
ค่ะ
Pix Beastie นะครับ ก็เป็น Mini Mobility ก็คือรถขนาดจิ๋วนะครับ และเขาบอกว่าไม่ใช่คนออกแบบนะ
อืม
AI ออกแบบ
อ๋อ AI เป็นคนออกแบบ
ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือปัญญาเทียมเนี่ยนะออกแบบนะครับ
อา ค่ะ
แล้วก็มีวิธีการผลิตด้วยระบบใหม่ที่เราเรียกกันว่า Three Dimension Printing ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ ก็ผลิตออกมาเป็นโครงสร้างตัวถังเนี่ยเป็นชิ้นเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมีข้อดีก็คือผลิตออกมาเป็นชิ้นเดียวสมบูรณ์แบบ แต่ข้อเสียก็คือ ไปชนหรือไปอะไรก็ตาม พังไปนิดเดียวนะต้องเปลี่ยนทั้งคันเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วน
โอ้โฮ
อันเดียวกัน ตัวถังก็ยาวแค่2เมตร52เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ขับเคลื่อนล้อหน้า
เล็กกระทัดรัดมาก
ใช้พลังไฟพลังงานไฟฟ้าล้วนๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชาร์จไฟเต็มทีนึงก็วิ่งได้ไกล 180 กิโลเมตรนะครับ สามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 25 วินาที ความเร็วสูงสุดก็จำกัดไว้ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อ 20กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือเรียกว่าวิ่งในเมือง แล้วก็ไม่ใช่ประเภทเอาไปลุยๆ วิ่งเร็วๆอะไรนะครับ
ค่ะ อา
ก็น่าสนใจดี ผมก็เลยเลือกมาให้ชมกันนะครับ คันนี้ เป็นรถของ ฝรั่งเศสยี่ห้อเรโน20 ปีที่แล้วเนี่ยในเมืองไทยก็มีขายเลิกขายไปนานแล้วนะครับ อันนี้เป็น Renault Clio นะเป็นรถขนาดเล็กซึ่งขายดีมากเลยนะครับทำมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 1990 นะฮะ นับจนถึงปัจจุบันเนี่ยขายทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 17 ล้านคัน
โอ้โฮ
นะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ 6 นะครับ เปิดตัวที่งานนี้นะครับเข้าไปเปิดที่งานนี้เลยไม่มีใครเคยได้เห็นมาก่อนก็ได้ไปเห็นกันที่งานนี้นะครับ ก็ ตัวถังก็ไม่ยาวนะครับ 4 เมตร 11 เซนนะครับ
อืม
เป็นตัวถัง 5 ประตูแฮชแบ็กนั่งได้เต็มที่ก็คือ
ค่ะ
5 คนนะครับ แต่เขามีระบบขับเนี่ยให้เลือก หลายแบบแต่ไม่มีรถไฟฟ้านะครับ ก็จะมีแบบแรกก็เป็น Full Hybrid ก็คือใช้เครื่องยนต์เบนซินทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ไม่ต้องมีการชาร์จไฟก็คือทำงานเป็นไฮบริดด้วยตัวมันเอง ประเภทที่ 2 ก็คือเป็น ขับด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเบนซินนะครับ ก็ธรรมดาใช้กันเยอะ และสุดท้ายก็คือขับด้วยเครื่องยนต์ที่ใช้เบนซินก็ได้ใช้แก๊ส LPG ก็ได้ นะครับ
อืม
ก็เลือกเอาสะดวกที่ใช้แบบไหน และก็ที่จุดที่น่าสังเกตก็คือนะครับเป็นรถเรโนของฝรั่งเศส แต่ไม่ได้ผลิตฝรั่งเศสครับผลิตในตุรกี
ผลิตที่ไหนคะ ตุรกี
ตุรกีนะครับ
อืม
คันสุดท้ายของ IAA Mobility ปีนี้ก็คือ
โปเช่
Porsche 911 Turbo S ซึ่งผู้ผลิตเขาบอกเลยครับว่าเป็นรถ Porsche 911 ที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์
อืม
ไม่เคยมีรถ Porsche 911 คันไหนที่แรงเท่านี้นะครับ ที่ว่าแรงเพราะอะไรครับ เพราะติดตั้งเครื่องยนต์ไบเทอร์โบเบนซีน 6 สูบนอนยันหรือว่าบ็อกเซ้อร์เครื่องยนต์บ็อกเซอร์
โอ
ความจุนะครับ 3,591 ซีซี ให้กำลังสูงถึง 471 กิโลวัตต์ หรือ 640 แรงม้า
อือหือ
รถคันนี้เดียวนะฮะ แต่แรงม้าสูงถึง 640 แรงม้า แล้วก็ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 52 กิโลวัตต์ 71 แรงม้า ก็คือเป็นระบบ
ค่ะ
Full Hybrid ก็คือไม่ต้องมีการชาร์จไฟทำงานด้วยตัวเองนะฮะ เราก็ขับไปมีหน้าที่ขับไม่ต้องห่วงเรื่องชาร์จไฟแบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถทำความเร็วสูงสุดนะครับ ลองทายดูนะครับ 322 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมไม่เคยขับรถเร็วเกิน 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาเจอ 322 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่สงสัยไม่กล้าขับแน่ๆเลยนะครับ แล้วก็อัตราเร่งนะครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยกระพริบตาทีเดียวนะ 2.5 วินาทีทำได้แล้วนะค้รับ
โอ
ราคาใน ยุโรปก็แพงคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ10 ล้าน
โอ้10 ล้าน
10 ล้านบาทนะครับ
อืมนี่ก็คือรถทั้งหมดนะคะที่ได้มาให้ชมกันในครั้งนี้นะคะกับงาน
ฮะ
IAA Mobility นะคะเมื่อปี 2025 นั่นเองนะคะทีนี้อยากจะทราบหน่อยค่ะนะชูว่าทั้งหมดที่นะชูนำมาให้เราชมเนี่ยจริงๆแล้วนะชูเนี่ยคัดรถมาให้เราชมนี่จากเงื่อนไขหรือปัจจัยอะไรบ้างคะ
ครับ ก็คือพยายามคัดมาให้มากที่สุดนะครับ คือรถไหนที่ว่ายังเป็นรถใหม่อ่ะคือเราไม่เคยออกรายการของเราเลย ไม่เคยมีแสดงที่งานอื่นมาก่อนเนี่ยเราก็คัดมาให้ดูกัน
อา
ซึ่งความจริงก็จะมีอยู่บ้างนะที่น่าสนใจแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามีเวลาอยู่เท่านี้นะครับ เราก็เลยคัดเลือกตามที่เหมาะก็ทั้งหมด24 คันครับ
ค่ะซึ่งถือว่างาน IAA Mobility ครั้งล่าสุดที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ยถือว่าปีนี้ทำออกมาได้ดี การจัดงานก็ออกมาในรูปแบบที่น่าสนใจน่าตื่นเต้นมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาด้วย
ครับคือผู้จัดงานเนี่ยเขาประเมินตัวเองนะเขาก็บอกว่างานเขาเนี่ยประสบความสำเร็จดีมากเลยเขาบอกว่ามี
อืม
คนชมงานเนี่ยทั้งที่จัดในสถานที่
ในหอค่ะ
ศูนย์นิทรรศการกับที่จัดทั่วๆไปเนี่ยเยอะเป็นไปตามเป้าหมายที่เขาวางไว้เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าครั้งต่อไปซึ่งจะมีใน
ด้านนอก
2 ปีข้างหน้าคือปี 2027
ค่ะ
รูปแบบคงจะคล้ายๆเดิมเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะตามไปดูกัน
เดี๋ยวยังไงนะคะ เราคอยติดตามชมกันว่าน้าชูเนี่ยจะเดินทางไปเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็จะนำรถที่น่าสนใจอะไรเนี่ยมาฝากแฟนรายการโลกรถยนต์อีกเช่นเคย
ใช่ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าลืมนะคะติดตามพวกเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ
คุณชูศักดิ์ชมจินดาบรรณาธิการฝ่ายต่างประเทศจากนิตยสารฟอร์มูล่าด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV.